เรามาชุมนุมเพราะว่า กฎหมาย เรื่องการจัดการป่าไม้ที่ดินของรัฐบาลฉบับนี้ ไม่มีความเป็นธรรมกับ พื้นที่ทำมาหากินของชุมชนใน พื้นที่ป่าค่ะ ก็ถ้าตามที่กฎหมาย ที่กำลังจะ บังคับใช้นี้ก็ สามารถให้เราใช้พื้นที่ได้แค่ ยี่สิบ ไร่ แล้วก็จำนวนแค่ ยี่สิบ ปี ซึ่งไม่มี ความเพียงพอต่อการทำมาหากินและวิถีชีวิตของเรา และ เราก็มีพื้นที่ที่เป็นบรรพบุรุษของเรา เราก็รู้สึกว่าเราอยู่ที่นี่มานานแล้ว ทำไมต้อง มายึดมาเอามาจำกัดสิทธิ ในที่ดินบรรพบุรุษของเราค่ะ ให้รัฐบาลยกเลิกกฎหมายฉบับนี้ค่ะ ให้เรามีสิทธิ์ในที่ดินทำกินบรรพบุรุษของเรา